ตรงนี้เห็นภูเขาใกล้มาก นี่แหละเขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทย จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหมือนจระเข้กำลังปีนหน้าผา วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่คลองเขาแดงสวยงามอีกที่หนึ่งของปราณบุรี
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ 300 ยอดคลองเขาแดง จะมีค่าเข้าอุทยานด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 เรือ 1 ลำต่อ 6 คน 500 บาทนะครับ
นั่งเรือเจ้าหน้าที่ก็จะให้สวมเสื้อชูชีพทุกคนนะครับ เพื่อความปลอดภัย
เสร็จแล้วลงเรือกันเลย
ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทางข้างหลังนู้นครับ จะพาเข้าไปชมความสวยงามในคลองนะครับ ภูเขาสวยๆอากาศเย็นสบายครับวันนี้ไม่ร้อน ข้างคลองริมคลองก็จะเป็นป่าชายเลนครับนี่แหละเขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยของแท้เลยตรงนี้ เพราะเป็นหุบเขาภูเขาเยอะสวยงามมาก ตรงนี้เห็นภูเขาใกล้มาก ภูเขามันเป็นซ้อนๆกันหมดเลยเนาะฮัลโหล ตรงโค้งตรงนี้นะครับภูเขาลูกนี้เห็นไหมครับ ตรงนู้นจะเป็นรูปเหมือนจระเข้ กำลังปีนภูเขาอยู่นี่เลย จะเป็นเหมือนรูปจระเข้เลยตรงนี้ เหมือนใช่ไหมเหมือนไหมเหมือนไหม ภูเขาจระเข้เนี่ยกำลังปีนเนี่ยนี่ไงเป็นเหมือนรูปจระเข้กำลังปีนเขาเนี่ยครับตรงนี้ แล้วถ้าเรามองดีๆมันจะเป็นเหมือนจระเข้เลยตรงนี้ นี่แหละเขาว่ามาดูจระเข้ปีนภูเขาจระเข้ไหมครับ ดูเหมือนจระเข้กำลังปีนหน้าผา ปีนภูเขาเลยตรงนี้ หุบเขาอะไรนะครับลุง เป็นเขาหน้าลิงนะครับ หน้าเขาจะเหมือนลิงจริงๆ ถือว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามครับ เป็นธรรมชาติมากครับ โหเป็นหินซ้อนกันภูเขาซ้อนๆกัน ตอนนี้เรือกำลังเลี้ยวกลับครับ ชม ธรรมชาติอีกฝั่งหนึ่ง ของคลอง ลมเย็นสบายมากครับโอ้ยธรรมชาติคือ สร้างให้เรามาสวยงามมากครับ คลองเขาแดงคือสวยวิวหลักล้าน ลมคือเย็นมากขากลับลมเย็นมากครับวิวก็สวย นี่ไงเขาตกปลา ใช่โอ้ย ได้ปลาหมึกด้วยโอ้ยได้จริงๆด้วยเมื่อกี้หลุดโค้งนี้ไปก็จะเป็นทางออกปากอ่าวทะเลนู่นไงอ่าวไทย ตอนนี้เราจะออกทะเลแล้วครับ คลองเชื่อมกับทะเลน้ำคลองกับน้ำทะเลเชื่อมกันแล้วครับจะเป็นแม่น้ำสองสี ตอนนี้เรือกลับเข้าในคลองเหมือนเดิมแล้วครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงท่าเรือแล้วนะครับ เป็นการจบทริปนั่งเรือเที่ยวคลองเขาแดงนะครับ สนุกมากประทับใจ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ